หามาให้แล้วครับ คุณผู้ชมถามกันมาเยอะเหลือเกิน Fortuner ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ตัว สองจุดสี่ ตัว V คันนี้สีพิเศษสีน้ำตาลด้วยใครกำลังตามหาอยู่และโฉมหน้านี้ยอดนิยมเลย ทักเข้ามาได้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้มาพบกับการรีวิวรถสวยๆกันอีกแล้วนะฮะอยู่กับผมนะครับไนท์จาก Regent Home Car นั่นเองนะครับเราอยู่กันที่กรุงเทพราชพฤกษ์ตลิ่งชันครับอยู่ตรงถนนเส้นราชพฤกษ์เลยนะครับ Regent Home Car นะครับมาง่ายๆมาได้ทุกวันนะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับ ก็วันนี้เป็นถึงคิวกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่นะครับ ถึงคิวรถเข้าใหม่แล้วเป็นรถที่พี่ใหญ่ของวงการฝ่ายโตโยต้าเลยนะครับ ใหญ่สุดในรุ่นแล้วนะครับกับ Toyota Fortuner คันนี้นั่นเองนะครับ เป็นตัวนี้จะเป็นตัว สองจุดสี่ ตัว V นะครับ และสีพิเศษต่างหากนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นสีออกน้ำตาลนะฮะนี่เรามาจอดตากแดดให้ดูเลยนะครับ ว่าน้องเป็นสีน้ำตาลนะ เพราะว่าถ้าอยู่ในร่มเนี่ยอาจจะดูไม่ออก น้องอาจจะดูเป็นสีดำได้นะครับ แต่คันนี้เป็นตัวสีน้ำตาลนะครับ เป็นตัวโฉมหน้าก่อนที่จะเป็นโฉม Legender นะครับ ปี สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะจะเป็นหน้านี้นะครับสำหรับตัวโฉมหน้านี้อย่างที่เห็นเลยไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daylight นะครับประมาณนี่มีไฟโปรเจคเตอร์ตรงนี้แล้วไฟ daylight อีก สี่ห้า ดวงตรงนี้นะครับรถสวยมากคันนี้รถเพิ่งเข้านะครับ อันนี้ผมบอกก่อนว่าเป็นรถเพิ่งเข้าก่อนปรับสภาพนะครับ สภาพสวยๆเลยไฟตัดหมอกมีแล้วก็กระจังด้านหน้าของเขานะครับ ใหญ่โตอย่างนี้เลยตามสไตล์นะครับ Fortuner นะฮะ พี่ใหญ่เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เป็นเครื่อง สองพันสี่ นะครับ ตัวนี้นะครับสวยมากนะ ตัวนี้สีน้ำตาลอีกนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ นี่ อันนี้คือเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ต้องเรียนกันตามตรงนะครับ ตัวยางตัวนี้ก็จะเป็นยางของ Bridgestone แต่เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ตัวนี้เป็นยางติดรถมานะครับ เป็นยางปี สิบเจ็ด แต่เดี๋ยวเราเปลี่ยนยางให้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้แน่ตัวนี้นะครับ ตัวแม็กเขาจะเป็นแม็กซีรีส์อะไรนะปีซีรีส์สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ก็เป็นแม็กสิบแปด นิ้วแม็กเดิมของทางโตโยต้าเดี๋ยวเรา จัดทรงให้นะครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดคาสปาโอโซนแล้วก็ตัวยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้แน่นอนนะครับ ปี สิบเจ็ด อันนี้เราไม่ปล่อย อันนี้ผมบอกก่อนว่าเป็นรถเข้าใหม่นะครับ ส่วนด้านข้างตัวนี้จะเป็นกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ สีน้ำตาลสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวสี นี้นะครับอืมสวยนะ เนี่ย อันนี้คือรถเพิ่งเข้ามานะครับ แค่ล้างทำความสะอาด ก็ สวยใหม่แหละ แต่คันนี้คืออดใจไม่ไหวจริงๆนะครับ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราดึงกระดูกงูให้ดูก่อน นี่ ว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อหรือว่ากรอไมล์นะครับ นี่ให้ดูเลยนะฮะว่าเม็ดอาร์คเดิมสวยงามนะครับ เรียงเม็ดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ตัวร่องแซนด์วิชสวยนะครับ ตัวนี้ นี่เราให้ดูก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เรารับประกันยันโครงสร้างจริงนะว่าถ้าเราถ้าคุณผู้ชมซื้อไปแล้วเจอรถเรามีอะไรต่างๆที่ผมพูดถึงก็คือพวกตัดต่อพลิกคว่ำกรอไมล์นะครับ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ เพราะว่ารถทุกคันของเราคัดสภาพเข้ามาจริงๆนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ ตัวนี้รถสวยมากพอที่เดิมนะครับ นี่นี่ฝาถังน้ำมันตัวนี้เครื่องยนต์ดีเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ตัว Fortuner เนี่ยด้านท้ายของเขาก็จะเป็นประตูไฟฟ้านะครับ กดทีเดียวติดเลยนะครับเป็นประตูไฟฟ้าก็ขึ้นลงง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากนะครับนี่ โหนะครับเรียกได้ว่าสภาพให้ดูกันแบบเดิมๆเลยแล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปหลังจากที่เขาปรับสภาพมาให้ดูนะครับอันนี้คือให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อนเพื่อคุณผู้ชมท่านใดสนใจที่จะเข้ามาดูรถนะครับเข้ามาดูรถได้ทุกวันนะครับช่องทางการติดต่อเด้งขึ้นมานะครับก็จะมีช่องทางการติดต่อให้เลยนะครับเข้าบ้านเขียวมันจะเลยแอด Regent Home Car หรือว่าจะโทรเบอร์สิบหลักมาก็ได้นะครับศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หนึ่งนะครับตัวเบาะเนี่ยตามสไตล์รถเจ็ดที่นั่งครับมันจะต้องพับได้นะครับแล้วตามสไตล์ของ Fortuner ครับโอ้โหวิธีจะพับของเขานะครับนี่นี่เขาเก็บไว้ตรงนี้ให้ด้วยนะ วิเราซนไปหมดเลยคุณผู้ชม นะฮะเรียกได้ว่าดูกันให้ดูแบบดิบๆเลยนะฮะอ๋อที่แขวนเขาอยู่นี่นะฮะ อึ๊บนี่นั่งตรงนี้ก็พับขึ้นไปเก็บได้ฝุ่นพวกนี้เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้นะครับ เรียกได้ว่าให้เห็นสภาพกันแบบดิบๆไปเลยนะครับ กว้างขวางนะ แล้วก็ใหญ่โตจะใช้งานเอกใช้งานกันแบบหลากหลายก็ได้ นะฮะ ปิดประตูก็ง่ายนะครับปิดประตูไฟฟ้านะครับยางอะไหล่ก็อยู่ด้านล่างนะครับพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆก็มีให้ครบนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกเลยว่าเรามีเล่มมีเอกสารให้ครบนะครับจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็พร้อมโอนไปชื่อของคุณลูกค้าทุกคนแน่นอนนะครับคันนี้ Fortuner นะด้านหลังก็มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้พร้อมอยู่กับสปอยเลอร์ อ่ะฮะสวยคันนี้ เครื่องยนต์ สองพันสี่ สบายๆเลยนะครับไปได้ทุกที่นะครับ มานะครับสำหรับภายในนะครับตัวภายในเนี่ยของตัว Fortuner นะครับก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้า คู่หน้านะครับ คู่หน้าใช่ไหมใช่สิ เป็นคู่หน้านะครับเป็นคู่หน้าแล้วก็เป็นตัวเบาะหนังสีน้ำตาลอันนี้ผมขออนุญาตถอดรองเท้าขึ้นนะครับ รถเขียนไว้เลยว่ารอปรับสภาพนะครับอันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับรอปรับสภาพนะครับ Push Start นะครับ Paddle Shift มีนะครับพวงมาลัย Multi Function นะครับแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงปรับมงปรับโหมดอะไรตรงนี้ได้หมดนะครับส่วนตัวเครื่องเสียงด้านซ้ายนี่นะครับก็จะมีเป็นเครื่องเสียงที่เป็นจอให้พร้อมกับตัวกล้องส่องถอยนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็ตัว มีเมนูตรงนี้สามารถใส่นี่มี map ด้วยนะครับแต่ต้องใส่ เอส ดี card อันนี้ซึ่งเราถอดเอาไปเก็บเช็คตรวจสอบนะครับตัวนี้ก็คือจะไปพวก เอส ดี card ของตัวเครื่องด้วยถ้าเราใส่ เอส ดี card เข้าไปเนี่ยก็จะเปิด map ได้นะครับแล้วก็ตัวแอร์นี่ไม่ต้องห่วงเลยเย็นฉ่ำแอร์ดิจิตอลออโต้นะครับมีแอร์ของตัวเรียด้านหลังด้วยนะครับก็เย็นรอบคันกันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับโหมดการถลายก็มีมีอะไรให้ครบเลยนะครับแล้วก็ตัวเกียร์ออโต้แบบ Tiptronic นะครับบวกลบนั่นเองนะครับ Eco Mode Power Mode นี่ขาดไม่ได้เขามีมาให้อยู่แล้วสำหรับตัว Fortuner นั่นเองนะครับ อันนี้เจ้าของเดิมเขามีติดตั้งตัว ซองเก็บเอกสารตรงนี้มาด้วยนะนี่ อันแน่ใช้งานได้ดีนะครับนี่นะครับ ก็มีครบนะครับ สำหรับตัวกระจกแต่งหน้ามีให้นะครับไฟในเก๋งก็ โอ้โหเป็นไฟสีขาวด้วยนะสวยมากทุกอย่างนะครับ ก็โดยปกติของตัว Fortuner นะครับกว้างขวางมากนั่งสบายมากเลยนะครับตัวเบาะปรับไฟฟ้านี่ก็ ปรับได้แปดทิศทางนะครับขึ้นได้นะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับปึ๊บนี้ก็ได้นะครับอู้ นี่ cool box ครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในรถโตโยต้านะครับเครื่องยนต์ดีเซล cool box ครับแช่พวกอ่าเขาเรียกว่านะเครื่องดื่มได้กระป๋องน้ำผลไม้หรือจะเป็นพวกเครื่องดื่ม พวกชูกำลังหรือพวกเครื่องเครื่องดื่มเกลือแร่นะครับน้ำอัดลมก็แช่ได้นะครับคือช่วยคงความเย็นเรียกว่าอย่างนั้นจะดีกว่าช่วยคงความเย็นให้เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่านะครับว่าจะกว้างขวางขนาดไหนนะสำหรับตัว Fortuner นี้ ไม่ผิดหวังถ้าใครอยากได้นะแล้วตัวนี้ราคาดีด้วยผมว่าราคา ไม่ข้าม เจ็ดแสน นะครับนะครับผมว่าราคาไม่ข้าม เจ็ดแสน คันนี้เอ้ยไม่ข้าม แปดแสน ขอไปเดี๋ยวตัดตรงนี้นะ โอเคนะครับมาดูด้านหลังกันดีกว่าผู้ชม โหแอร์เย็นมาก โอ้นี่ปรับตรงนี้ได้นะครับปรับแรงลมตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ตัวแอร์ด้านหลังก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับหรือจะปรับเป็นออโต้ก็ได้หรือจะปิดก็ได้ โอ้ปิดก็คือดับเลยถ้าใครหนาวนะครับด้านหลังหนาวก็ปิดได้นะครับ นี่โหเย็นมากแอร์รอบคันนะครับผู้ชมเชื่อมต่อ ISOFIX ได้ติดตั้ง baby car seat ได้นะครับตรงตัวเบาะเบาะเป็นสีน้ำตาลสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับแล้วก็ตัวที่เกี่ยวของสัมภาระก็มีให้นะครับไม่ว่าจะเป็นไปซื้อกับข้าวก็จะมีให้ตรงนี้กระเป๋าตรงนี้เอาไว้เก็บของได้นะครับรถสวยมากนะครับสภาพดีเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราทำคลิปตอนน้องปรับสภาพให้อีกรอบหนึ่งว่าสภาพน้องตอนปรับสภาพจะเป็นยังไงแต่ถ้าใครอยากได้ในราคานี้นะครับก่อนปรับสภาพก็มีราคาพิเศษให้เช่นกันถ้ายังไงสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปราคาหน้าตัวรถกันครับ สำหรับเจ้า Fortuner สองจุดสี่ ตัว V ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับราคาพิเศษเลยนะครับตอนนี้เป็นก่อนปรับสภาพนะครับให้เลยในราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับใครสนใจคันนี้นะครับคันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ตลอดสัญญาครับประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ผ่อนได้เลยนะครับแล้วก็ไฟแนนซ์มีจัดให้ได้หลายสถาบันการเงินนะครับก็ซื้อสดก็ได้ซื้อสดมีราคาพิเศษให้นะครับหรือจัดไฟแนนซ์ก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ แอสไซน์ Regent Home Car หรือจะโทรเบอร์สิบหลักก็ได้ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หนึ่ง ครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นและของแถมมากมายนะครับถ้ายังไงสามารถติดต่อเข้ามาชมรายละเอียดกันได้เลยส่งรูปส่งอะไรเพิ่มเติมให้ได้ที่บ้านเขียวครับแอดมินเราให้บริการอยู่นะครับก็จบกันไปนะครับกับการรีวิวตัว Fortuner นะครับก็เดี๋ยวเราทำคลิปให้อีกทีนึงเป็นคลิปตอนน้องปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครสนใจก็ติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วก็กดติดตามกด subscribe ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการ พาชมคลิปรีวิวรถสวยๆใหม่นะครับคราวหน้าจะเป็นคันไหนอยากได้รีวิวแบบไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรือสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่บ้านเขียวของเราผมไนท์จาก Regent Home Car ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ